อ่ะให้สองคนพูดถึงโครงการโมเมนโตนี้นิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงมายังไง
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับโครงการของเราสองคนนะครับโครงการ Momento by Bonanza ก็เป็นโครงการสไตล์ Modern Contemporary ครับก็เป็นบ้านพักตากอากาศ เป็นบ้านหลังที่สองที่อยู่เขาใหญ่ครับครับ
ใครเป็นเจ้าของความคิดคะคุณแอฟหรือว่าสงกรานต์
ก็ช่วยๆกันครับเราก็ช่วยกันพอดีเราตอนนี้ก็เป็นครอบครัวกันแล้วนะครับเราก็ต้องมองถึงอนาคตด้วยทีนี้เราก็ต้องหาอะไรทำที่เราทั้งสองคนรักแล้วก็ รู้สึกว่า จะทำร่วมกันได้ด้วยครับเราก็เลยมาทำโครงการโมเมนโตกันครับแล้วที่สำคัญเราก็มีในเรื่องของที่ดินแล้วก็ มีทีมงานหลายๆท่านที่สามารถช่วยเราตรงนี้ได้ด้วยครับครับ
ค่ะแล้วคุณแอฟอะคะมีการช่วยออกแบบบ้านอะไรอย่างงี้บ้างค่ะ
ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วช่วยกันแต่ว่าก็คือค่อนข้างจะแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนนะคะก็การเขาจะดูในเรื่องของการก่อสร้างแล้วก็เรื่องงบประมาณแต่ส่วนแอฟเนี่ยก็จะดูในเรื่องของคอนเซปต์ในการออกแบบแล้วก็คอนเซปต์ในการที่เราจะนำเสนอการขายแล้วก็การทำโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ
ถือว่าเป็นไปตามที่คิดไว้ไหมคะตั้งแต่วางแผนไว้แรกแล้วออกมาเป็นแบบนี้
คือสำหรับแอฟดีกว่าที่คิดนะคะดีกว่าที่คาดไว้คืออาจจะเป็นก้าวแรกของแอฟด้วยแอฟก็ตอนแรกก็ยังไม่ได้คาดคิดว่าโอ๊ยเรายังไม่ทันเปิดโครงการเลยตอนนี้ก็มีลูกค้าประมาณ2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการใช่ไหมคะวันนี้เป็นการแถลงครั้งแรกแต่ว่าที่ผ่านมา2อาทิตย์ก็เริ่มมีลูกค้าเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็ และก็ขายไปได้รู้สึกว่า
ครับ
happy มากค่ะ
ตั้งไว้ประมาณกี่หลังยังไง
สำหรับเฟสแรกประมาณ37แปลงค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่คุณแอฟมาเป็นนักธุรกิจหญิงเต็มตัวเลยว่าคะ
ก็ไม่กล้าพูดว่าเต็มตัวคงไม่เต็มตัวค่ะเอาเป็นว่าก็ขอแค่ได้มีส่วนร่วมได้มีส่วนช่วยแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะที่เขาวางใจ <laughs> แล้วมีส่วนร่วมด้วยค่ะ
แอฟช่วยได้เยอะไหมคะสงกรานต์
ก็ช่วยได้เยอะครับเพราะว่าเขาก็ ถือว่าเป็นคนเก่งเหมือนกันงานแรกด้วยมันก็ไม่ใช่งานง่ายๆครับสร้างโครงการมาหนึ่งโครงการแล้วเขาก็ต้องดูแลในเรื่องของ การออกแบบทั้งหมดแล้วก็ในเรื่องของการทำการตลาดต่างๆก็ไม่หมูครับก็ ร้องไห้ไปเยอะเหมือนกัน <laughs> แต่ก็โอเค
หลายรอบเหมือนกันแต่ว่าโชคดีค่ะที่แอฟ
อ๋อ ใช่
ได้มีเพื่อนเก่งๆอันนี้ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยค่ะเพื่อนๆช่วยเยอะมากเพราะว่าแอฟก็ในด้านของการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะคือเพื่อนๆช่วยเยอะเพราะว่าแอฟก็เรียนทางด้านนิเทศมาก็
ใช่ใช่
ในด้านเหล่านี้ก็เพื่อนๆช่วยในการวางแผนด้วยเป็นที่ปรึกษา จนตอนนี้จะเป็นที่ปรึกษาโครงการด้วยแล้วค่ะส่วนในเรื่องของการออกแบบบ้านก็ได้
ครับ
backup ที่ดีจากครอบครัวอยู่แล้วเพราะว่าที่บ้านเป็นบริษัทสถาปนิกอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อ่ะแล้วสองคนเอาเวลาไปทำงานอย่างนี้มีเวลาสวีทหวานกันบ้างเปล่าหรือว่าทุ่มไปกับงานหมดเลย
<laughs> ก็โดนทวงอยู่ทุกวันเนี่ยครับว่าเดี๋ยวเพราะตั้งแต่แต่งงานมาตอนต้นปีเนี่ยเราก็ยังไม่มีโอกาสไปฮันนีมูนเลยครับ
อืม
ก็ ตอนนี้โครงการก็ใกล้จะเสร็จแล้วในเฟสที่1ตอนนี้เราก็ทำการขายไปเกือบครึ่งแล้วก็หวังว่าหลังจากวันนี้เราก็คงทำการขายเรื่อยๆและปิดโครงการในเร็วๆนี้แล้วก็หลังจากนั้น
อีกประมาณนั้นเท่าไหร่นั้นเท่าไหร่กว่าจะได้ไปฮันนีมูน
ก็ถ้าเสร็จปุ๊บก็คงไปเลยครับเพราะว่าเราติดสัญญาเขาแล้ว
เสร็จเฟสแรกใช่ไหมคะหรือว่าทั้งโครงการ
ใช่ <laughs> เฟสแรกฮะใช่ฮะ
จะไปที่ไหนกันล่ะคะ
จริงๆตอนนี้ได้มาเป็นของขวัญจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณพ่อให้ที่โมนาโคค่ะคุณแม่ให้ฮาวายก็จริงๆมีแผนไว้เพียบแต่ว่าเพียงแต่ปัจจุบันแค่ยังไม่มีเวลาเฉยๆค่ะ
ค่ะ คือถ้าได้มีเวลาไปก็คือจะไปยาวเลยหรือเปล่า
ก็อยากจะเป็นเช่นนั้น <laughs> ค่ะ
ทำไมคุณสงกรานต์สายหน้าแปลว่า
เปล่าครับผมไม่ได้สายครับ
เขาเป็นโรคติดงานนะคะเขาแบบไม่เคยทิ้งเลย
แล้วนี้งานละครพี่แอฟล่ะคะหันมาทำธุรกิจแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าเป็นไปตามคาดคือเราน่าจะปิดเฟสแรกประมาณช่วงไตรมาสแรกของปีหน้าค่ะก็หลังจากนั้นก็น่าจะไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแล้วหลังจากนั้นก็ถ้าจะกลับไปเล่นละคร ก็อาจจะค่ะ
จะกลับมาเต็มตัวไหมจะมี limit ไหมว่าปีละเรื่องหรือปีละกี่เรื่อง
อันนี้คงแล้วแต่ช่วงจังหวะเวลามากกว่าค่ะว่ามีงานที่เหมาะสมกับเราไหม ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ด้วยหลายๆอย่าง
ค่ะถามถึงเรื่อง
ค่ะ
VTR ค่ะแต่ว่าค่อนข้างจะสวีทหวานกันเลยทั้งคู่ค่ะเป็นไงบ้างบรรยากาศการถ่ายทำ
ค่ะค่ะ ตื่นเต้นไหมคะต้อง <laughs> เล่นกับน้องๆถึงแม้จะไม่ได้เข้าฉากร่วมกันแต่ว่าวันนั้นก็ happy ในการถ่ายทำมากเลยค่ะเพราะว่าน้องๆก็น่ารักเราเห็นแล้วก็อยากกลับไปเป็นเด็ก
แต่หลายคนเมื่อกี้พอเขาเห็นเด็กสองคนเขาบอกเอ๊ะเมื่อไหร่พี่แอฟกับพี่สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆมันก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะคะที่ทำให้เราเกิดโครงการนี้ขึ้นมาที่เรามอง ในมุมของว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเราจะเป็นครอบครัวรุ่นใหม่ที่กำลังมีลูกในวัยเด็กนะคะหรือที่กำลังวางแผนที่จะมีลูก เราก็เลยคิดไปถึงเผื่อว่าถ้าเกิดว่ากลุ่มนี้เนี่ยอยากจะมีบ้านพักตากอากาศเขาต้องการอะไรที่มากกว่าแค่บ้านสวยที่ดินสวย วิวสวยแค่นี้เราก็เลยนึกไปถึงว่าบ้านหลังนี้น่าจะสร้างประสบการณ์ดีๆให้กับเด็กให้กันที่เขาจะเรียนรู้แล้วก็เติบโตที่ใกล้ชิดธรรมชาติทำให้แบบเติบโตเด็กสมัยนี้เขาจะเน้นว่าเราไม่ได้เติบโตแค่ให้มีความเก่งความฉลาดเท่านั้นแต่ต้องมี EQ มีเติบโตอย่างมีความสุขมีความคิดที่ดีด้วยค่ะเพื่อการที่เราจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต
พี่แอฟคิดไปถึงลูกของเราในอนาคตบ้างไหมคะ
คิดสิคะอันนี้ก็ทำเผื่อลูก <laughs> ลูกของลูกค้าและลูกเราด้วยในอนาคต
ย้อนกลับไปนิดนึงค่ะจุดการลงทุนครั้งนี้มันเยอะมากน้อยแค่ไหน
อันนี้ต้องถามคุณสงกรานต์ค่ะ
อะไรนะครับโทษทีครับ
ลงทุนเยอะไหม
ลงทุนไปเยอะไหมเอ่ย
ก็พอสมควรครับเพราะว่า facility ของโครงการนี้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรในเรื่องของพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยคือสักเกือบ 40% เนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนกลางครับจากเนื้อที่ทั้งหมด80เกือบ80ไร่ครับแล้วก็ระบบที่ใช้นั่นก็เป็นระบบไฟฟ้าใต้ดินอะไรทุกอย่างหมดคือเป็นของไฮเอนด์หมดนะครับลงทุนเยอะพอสมควรนะครับครับ
แผนไหมคะว่าถ้าหมดเฟสนี้เฟสสองเขาจะขึ้นทันทีเลยหรือเปล่า
ก็คงอย่างนั้นครับเพราะว่าเราก็เข้ามาในธุรกิจอสัง หาแล้ว เมื่อไหร่ที่เราพบกับประสบความสำเร็จ เราก็ คิดว่าคงจะต่อยอด เพราะตอนนี้ก็ยังมีแลนด์แบงก์อยู่ในที่ที่เขาใหญ่บ้างและกรุงเทพบ้าง ตรงนี้ก็เป็นเหมือนที่ที่เราจะได้เก็บประสบการณ์ได้ฝึกงาน หลังจากนั้นเมื่อเราเก่งแล้วเราค่อยขยับไปอะไรที่ใหญ่กว่านี้ครับครับ